แคป แอล ดี เอ ไมล์น้อยลดไปเลย สามหมื่น บาท กับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max Hi-Lander แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมาก ไมล์แค่หลักหมื่นไฟหน้าสว่างสว่างเลย ได้แม็กอลอยเดิมๆ ยางดอกเหลือๆ ใช้งานได้ยาวๆ ใครกำลังมองหาแคปยกสูงไมล์หลักหมื่นไว้ใช้งานแนะนำคันนี้เลย ท้ายสวยๆ ไม่เคยชนมีกล้องถอยให้ด้วยแม็กไลเนอร์สภาพดีมาก พร้อมรับประกันไม่เคยชนไม่จมน้ำไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอน ภายในสวยสภาพดีมากกว้างๆแบบนี้เลย หน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้เกียร์ธรรมดา หก สปีด พวงมาลัย multifunction มี voice control ให้ด้วย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องเดิมๆ ฟิตๆ ไม่รั่วไม่ซึม รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หมื่น กิโล คันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเอาไปเลย สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เท่านั้น และโปรพิเศษนะคะ ซื้อสดฟรีแวตไปเลย เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคันไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานี หรือโทร ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด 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 หรือใครที่มีรถรุ่นไหนในใจสามารถคอมเมนต์แล้วก็ทักเพจเข้ามาได้เลย รถสวยราคาโดนใจสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาไม่ขายฝันต้องที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง